สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับ คลิปนี้ก็นะครับมีโอกาสได้ลงเร็วหน่อยนะครับก็คือเป็นคลิปนะครับสรุปหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกนะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเนาะก็เป็นแนวทางเลขเด่นตารางตารางพารวยนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับจะมาเลขตารางเนาะนะครับตัวจับเนี่ยไม่มานะครับพี่ๆเนาะนะครับท่านใดที่ชอบจับวินเนี่ยผมว่าน่าจะมีโชคกันนะครับ นะครับน่าจะมีโชคกันส่วนมากนะครับส่วนน้อยส่วนน้อยเนี่ยผมจะจับไม่โดนนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสลับสายเจาะด้วยนะครับ ส่วนนะครับผม ในงวดวันที่ยี่สิบสี่เนาะเดี๋ยวเรามา ดูผลงวดที่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับผม ให้เด่นสองกับเด่นสี่ไปนะครับตัวเด่นนี้ไม่มานะครับพี่ๆเนาะ ตัวเด่นนี้ไม่มานะครับ เสียดายนึงวันที่แล้วเนี่ยถามว่าศูนย์เนี่ยผมชอบไหมชอบนะครับแต่ว่า เนี่ยเหมือนเม็ดเดียวผมให้สองศูนย์ ถามว่าศูนย์เนี่ยชอบแต่ชอบสองศูนย์นะครับประมาณเนี้ย ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนี่ลืมไปเลยนะครับเนาะ ก็ผลที่ออกนะครับงวดที่แล้วแปดศูนย์เจ็ดสาม สามแปดศูนย์นะครับ ศูนย์แปดศูนย์นะครับเลขล่างชุดหกตัว เจ็ดสามเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวสามแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์เนี่ยถ้าเกิดเป็นพี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะนะครับแปดศูนย์เลยนะครับบนล่างเลยนะครับ ท่านใดที่จับวินนะครับทางฝั่งพี่น้องสปปลาวเนาะก็เข้าไปที่แปดศูนย์นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับ อันนี้มาเลขตารางนะครับส่วนสายเจาะนี่ไม่มานะครับพี่ๆ สายเจาะไม่มานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับผม ก็หลักแปดเนี่ยเน้นสี่แปด แปด แปด ห้าเนาะแต่เข้ามาแปดศูนย์นะครับ สำหรับในงวดที่แล้ว ส่วนแนวทางของในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากบ้านด้วยนะครับผมสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับ พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามาเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆ แนวทางในงวดนี้นะครับ แนวทางในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขเก้า เลขหนึ่ง เลขแปด เลขเจ็ด เลขห้า เลขสามนะครับแปด สาม เจ็ด เก้า แปด สาม เจ็ด เก้า ห้า หนึ่งนะครับพี่ๆเนาะเลขเด่นตารางนะครับใครที่ชอบจับวินนะครับเนาะมีตัวเลข ในดวงใจหรือเปล่านะครับ มาดูในตัวประกบคู่ที่ผมคัดออกมาให้นะครับก็จะมีในที่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สามห้า แปดสาม แปดเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับผมนี่เลย หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสามห้าแปดสามเก้าไอแปดเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ มาดูตัวเน้นนะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะเนี่ยผมให้ไป ที่ เก้าเจ็ด หนึ่งห้า แปดสามนะครับผม หนึ่งห้าแปดสามเก้าเจ็ดนะครับส่วนท่านใดที่นะครับชอบจับวินเนาะก็ในงวดนี้ผมให้เด่นไปที่เลขหนึ่ง แล้วก็เลขแปดนะครับ คิดว่าแปดน่าจะยังน่าจะยังอยู่นะครับพี่ๆเนาะขอให้ไหลขอให้ไหลนะครับ แปดน่าจะยังอยู่นะครับก็ผมให้แปดคำหนึ่งเนาะถ้าใดที่ไม่ชอบแปด นะครับก็เอาหนึ่งนะครับไปวิ่งรูดนะครับหรือใครไม่ชอบหนึ่งก็เอาแปดไปวิ่งรูดนะครับเนาะก็อย่างที่ผมเคยแจ้งไว้ว่าผมเอาสองสูตรมารวมกันในตรงนี้นะครับในสูตรเม็ดเดียวไม่ได้ลงแล้วนะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็ ขอให้ปังๆก็แล้วกันเนาะขอให้ปังๆดีกว่านะครับ วิ่งรูดนะครับเม็ดเดียวในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข แปดนะครับผมยังชอบแปดอยู่นะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดชื่นชอบนะครับ คิดว่าแปดน่าจะยังไหลเนาะ นี่ครับ หรือใครไม่ชอบแปดนะครับเอาหนึ่งได้นะครับผม ส่วนสามตัวนะครับสามตัวเกือบลืมนะครับให้ไปที่หนึ่ง แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ดนะครับผม นี่เลยนะครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวนะครับพี่พี่ เม็ดเดียว นี่เลยนะครับ ท่านใดที่ทุนน้อยนะครับผม เม็ดเดียวให้ไปที่หนึ่งแปดนะครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะแนวทางเลขเด่นตารางพารวยนะครับสำหรับแนวทางในวันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามารับชมขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ